สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ Japlesaiha พาม่วนเด้อค่ะเด้อ กะสิพามาด่า <laughs> บักมูฮิ <laughs> อะไร ไม่ได้ห้าว ไม่ได้ห้าวค่ะ มูฮิ <laughs> แหม อวดร่ำอวดรวย อวดร่ำอวดรวยเนาะ หรอ มูฮิ ร้อนตัว ว่ากูไม่ดัง แม่ยังรู้เรื่องเลยว่ากูไปไหนมาไหน เออ แหม วันก่อนวันเกิดลูกกูยังรู้เลย ตามไปดู ไม่ต้องสืบหรอก เหรอ อ๋อ ทำไมกูต้องอยู่นิ่งอ่ะ กูก็มีชีวิตประจำวันที่กูต้องเดิน ทำไมกูต้องอยู่นิ่ง กูไม่ได้เป็นคนพิการนี่ ไอ้สัตว์ ไอ้มูฮิ กูจะจัดไป ทำไม ฮะ เมื่อคืนนี้กูกลับมาไม่ทันเฉยๆนะเมื่อคืนเนี่ย แหม กูอุตส่าห์รีบกลับมาแล้ว กูไปวันเกิดของลูกกูนี่ แต่ไปติดวันเกิดลูกกูนะมึง มึงจะโดนกูจัดเต็มๆเลยเมื่อคืนเนี่ยไอ้สัตว์ แหม ไอ้ห่ามูฮิ มึงนี่ มึงจะฟ้องห่าฟ้องเหี่ยวอะไรมึง แหม ที่มึงพูดถึงกูนะ เปิ้นแม่งไหน เปิ้นไหน เปิ้นไหนไม่รู้ เปิ้นทั่วประเทศ แหม โอ้โห ไอ้สัตว์มึงน่ะ มูฮิ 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 มูฮิมันก็มีหลายคน ไม่ได้เจาะจงว่าใคร มึงอะไม่ต้องมาเสือกอะไรเรื่องของกูเลย ห่า เสือกเรื่องกูก่อน กัดกูดีนัก แหม ที่ของมึงไม่ยอมพูดเลย <laughs> ที่ความจริงไม่ยอมพูดเลย สัตว์ไปทำอะไรกับกูไว้ ไม่เอ่ยพูดเลยนะมึง พูดแต่เรื่องอื่น แหม เข้าไปคอมเมนต์ของกู บอกว่ากูนี่แจ้งความเท็จ บอกว่ากูไปหาเงินมาค้ายาบอกยาบ้า ไอ้สัตว์ มึงดูกูหน่อยดิ แหม กูจะค้าหาพ่อหาแม่มึงเหรอ เออ พออยู่พอกินกันหมดแล้ว ไอ้ควาย มึงรู้จักคำว่าควาย มึงนี่ไหม <laughs> ไอ้ห่า ตายซะมึงเนี่ย เออ พอกูด่าคืนจะเป็นจะตายเข้า แล้วทำไมไม่พูดถึงเรื่องที่มึงพูดล่ะ เออ โอ๊ย ผมน่ะ ขอโทษครับ ผมเข้าใจผิด ทำไมไม่พูด เรื่องของมึงที่มึงเสือกมากัดกูก่อนน่ะ กูค่อยไปกัดมึงอ่ะ ไม่ใช่จู่ๆกูมากัดมึงไอ้มุที เออ มึงเข้าใจไหม กูไม่ได้ตั้งใจ มึงก็พูดไปสิ แต่ว่าไม่ตั้งใจมันก็ไม่ใช่หรอกเนาะ มันเป็นการ กูไม่รู้ว่ามึงคิดยังไง ไม่รู้ว่ามึงไปฟังใครมา แล้วมึงก็เข้าไปพิมพ์กูอะ มึงไม่ต้องเอากฎหมายมาอ้างกูหรอก มึงดูมึงซะก่อน มึงจะโดนนั่นแหละไอ้สัตว์ มึงจะโดนกูเลยแจ้งความจับหัวมึงแหม ไอ้ห่ามุที เออ โอ้โห งึดไหล มาว่ากู ไอ้ผีปอบ โอ้โห ขู่คนนู้นขู่คนนี้ เจ้านู่นเอานี่ไปแจ้งความ แจ้งความ เออ งึดหลาย ไม่ต้องไปอ้างถึงใครหรอก เอากูกับมึงนี่แหละ ไอ้ควาย ควาย เออ <laughs> เออ แม่นับตั้งแต่วันนี้ทำมาหากินเราไป เออ ทำไมกูทำมาหากินของกูทุกวัน กูไม่ได้ไปขอใครแดก กูไม่ได้เดินเฉยๆ กูก็ได้เงินไอ้สัตว์แม่ง เออ ไม่ต้องมาสอนกูหรอก ไปสอนพ่อกับแม่มึงหนุน มึงอวยกันนักไม่ใช่เหรอไอ้ห่า เออ แหมปัญญานิ่มปัญญาอ่อน ไปมองคนอื่นเขาแล้วว่าดีกูทำมาหาเด็กว่ากูชั่วไอ้ควายเงิด เออ คิดได้ยังไงสมองมาหมามึงเนี่ย เออ กูไม่ได้ดูถูกหรอกว่าใครเด็กวัดไม่เด็กวัดน่ะ เด็กที่ไหนอ่ะเด็กวัดรู้จักความก็เยอะแยะ แต่ของมึงอ่ะเด็กวัดพอมาโตปุ๊บเนี่ยเออมีเงินหน่อยแล้วแม่งละอวดแล้วลืมตัว เออไอ้พวกเดียวกันไอ้พวกไอ้ไส้เดือนมึงว่าเขากิ้งกอกกิ้งกือกิ้งกือก็ยังมีขาหลายขานะจะบอกให้ ไส้เดือนเนี่ยขี้สุดหัวสุดหางเลยแหละ เออ ไม่มีขาดิ้นไปดิ้นมาชักกระเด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 กอ้า <laughs> โอ้ยเออ พวกไหนที่คาบข่าวไปบอกว่าขอบคุณด้วยนะคะ ไปคาบข่าวบอกมันนะดีเดี๋ยวเนี้ยเออมันบอกเจ๊เปิ้ลไม่ใช่คนดังเขาจะเอาไปทำอะไร อยากดังละสิ อยากให้เขาเอาไปเดินแบบมุกจีกูจะไปงานมันเมื่อยอย่างเงินกูกับพ่อไม่ซื้ออยู่ซื้อกินอยู่ ถ้าเขาเอาไปจริงๆน่ะ กูก็ไม่ได้ว่าหรอก บอกว่าเออเอาไปเช็ดตอกเช็ดตูดแหมถ้ากูรักจริงๆกูเช็ดได้หมดนั่นแหละไอ้ห่ามึง ไอ้มดฮี <laughs> เออ แล้วข่าวที่ว่ากูจะไปหอมแก้มไปพวยเหรอไอ้สันดานข่าวมั่วๆหอมเหี้ยมึงอะไร เออ กูจะไปหอมทำไม แหมกูเงือดหลายรอตายเลยสิน้ำก็ไม่อาบควายมีแต่หาขอทานนี่แหละ เออ แม่ <laughs> มึงนั่นแหละ ไปขอโทษ เออ ขอโทษกูก็ขอโทษไปเลย ไม่ต้องบอกให้กูขอโทษมึง มึงอะขอโทษกูก่อน กัดกูก่อน งับกูก่อน กูจะบอกให้ อีมุฮิ <laughs> ไอ้มุดฮิ มุดฮิ มุดฮิ แหมมันจะมา ตบกูกามหลุดเหรอ มาตบสิ เห็นไหมเนี่ยกามกูนี่ มันจะปาดคอมึงเหรอ ไอ้ห่า แหมช่วยดัน ไม่ต้องมาช่วยกูดันหรอก ไม่ต้องมาดันกูหรอก ไอ้ห่า มึงอยากดันกูเหรอ มามุดฮิกูก่อนนี่มา <laughs> แหม ว่ากูขี้หลอกขี้เหร่มาก ใครใส่ร้าย มึงอะใส่ร้ายกู ไอ้มุดฮิมึงพูดสิ มึงไม่เห็นพูดเรื่องของกูเลย เออ ว่าที่กูพูดให้มึงอะ เรื่องอะไร กูมีหลักฐานในหามไม่ต้องมาอวดมาอ้างหรอก ไม่ต้องมาอ้างกูหรอกว่าให้กูหยุดพูด กูไม่หยุด กูจะด่าไปอย่างนี้แหละ เออ ทำไม เออ <laughs> เออ สิตายเขาเพราะกูมาด่าละสิตายเขาบักฮามึง เออ บักถือศีลจนได้ลูก ถือศีลจนมีลูกหนึ่ง ผู้ใดไปเลียนแบบมึงก็ดีเนาะ ผู้ใดไปสงเสือมึงนี่งมง่ายเนาะ เออ นี่มาสัน มึงว่ามึงแสดงละครติ มันก็เรื่องมึง มึงแสดงละครก็เรื่องของมึง อันนี้มันก็เรื่องของกู เออ มึงไปเรียกเขากิ้งกืออีกแล้ว มึงไปเรียกทำไม ไอ้ขี้ไส้เดือน เออ แหมอวดดีอวดฉลาด คนมาทำผิดแม่งมึงไม่เห็นบอกเขาผิดเลยมึงไปอวยเขาหาสแต็กอะไร เออไอ้ห่าคนก็ทำดี เดินก็งอแงกทำดีประชาชนก็มองเห็นนี่ มึงไปว่าเขา มึงไปว่าทำไม กูละเงิดไหล ให้กำลังใจนะคะ พี่อัจฉริยะสุดหล่อ Japlesaiha รัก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  รักพี่อัจฉริยะสุดหล่อมากๆ เป็นกำลังใจให้พี่อัจฉริยะนะคะ สู้ๆนะคะ เอาให้มันจังๆ เจ็บๆ แสบๆ คันๆ ไปเลยค่ะ พี่อัจฉริยะสุดหล่อ ถ้าเจอน่ะ Japlesaiha ประทับใจในพี่อัจฉริยะมาก จะขอกอดสักกอดหนึ่งเนี่ยเด้อค่ะเด้อทำเพื่อประชาชน คนอย่างนี้น่าจะสรรเสริญเนาะพี่น้องเนาะแล้วมีอีกนะ ไม่รู้ FC ใครเนาะ เออ ไปอวดไปอ้างเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา ไปตั้งให้เขาเป็นถึงนู่นเลยนะคะ ระบบกระสอบอะไรกระสอบกษัตริย์ราชินีน่ะ ระวังนะแคปหน้าจอไว้แล้ว ระวังโดนทำลายเจ็ดชั่วโคตรเลยนะจ๊ะ อย่าเล่นแรงนะคะ ถึงระบบกษัตริย์น่ะ เดี๋ยว Japlesaiha จะเอาหลักฐานพวกนี้น่ะไปแจ้งตำรวจ ฮ่าฮ่ามิน่าละสรรเสริญกันดีนัก เขาเป็นแค่บุคคลธรรมดาไม่ต้องเอาเขาไปพูดอย่างนั้นนะ หรือพวกเธอจะถูกตัดประหาร โอ้ ตัดประหารบ่ จะถูกตัดคอประหารเจ็ดชั่วโคตรล่ะคะ เล่นแรงไปนะคะ อย่าเล่นแรง อันนี้ห้ามเล่นนะคะ มันไม่ดีเนาะ เข้าใจไหม อันนี้บอกไว้นะคะ บอกไว้นะคะ FC ทางฝั่งอวยอวยไข่ทั้งหลายน่ะ ไม่ต้องเอาที่สูงๆลงมานะคะ แคปหน้าจอไว้แล้วนะคะ มีชื่อด้วย ระวังนะ ถ้าดังนะคะ ดังเข้าไปเนี่ย ระวังคุณจะอยู่ยาก เข้าใจไหม อันนี้เป็นการตักเตือนนะคะ ตักเตือน อย่าเอาระบบสูงๆมานะ จะบอกให้ ถ้าเล่นกันก็เล่นเนี่ยแหละ คุยอะไรปกติธรรมดากัน ไม่ต้องเอาท่านลงมา เข้าใจไหม ถ้าจะแบบว่าอวยเขาหรือว่าชอบเขายังไง ก็อวยในสิ่งที่มันน่าจะเป็นไปได้ ฟันเฟืองสูนี่ เงือดหลายบ่ฮู้จัก ติดคุกติดตารางกันซะแล้ว โอ้ เงือดไหล มึงบ่ต้องเอามาอ้างกูหรอก เอามาอ้างกูหาสแต็กอีหยัง บักห่ามุดฮี กูละเงือดหลาย กูบ่ได้ห้าว กูดีดดอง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  <laughs> เงือดหลาย มื้อนี้มึงไปหาคาบแสงทางใดมาล่ะบ่ มื้อนี้มีพลังล่ะบ่ บ่หลับบ่นอนเนาะกลางคืนมึงนี่ หิวนอนก็บ่เป็น อุ้ย ผีปอบ กระสือกระหัง จักกูสิด่าไปคำใด แต่ที่มันเจ็บน่ะคือ มุดฮี เจ็บไหม <laughs> มุดฮี แรงมาแรงไปว่ากูเป็นกองขยะ เป็นยังไงวันนี้บรรยากาศดีไหม แม้ว่ากูไม่ดังแต่ตามดูกูรู้หมดว่ากูไปไหนมาไหนกูไปงานวันเกิดของลูกกูก็ยังรู้ไอ้ห่าแล้วไปแล้วเห็นไหมล่ะ เห็นไหม เออกูไม่ได้ลำบากอะไรมากมายเลยกูไม่ได้ไปหาขอใครเลยกูก็อยู่ของกูปกติอย่างนี้แหละพอมึงมาด่าแต่กู เออมึงมาบอกให้กูไปขายที่ ขายที่มาไว้ประกันตัวเองมึงดูมึงเหอะถ้ามึงโดนคดีเนี่ยบ้านมึงจะขายได้หรือเปล่าผ่อนหมดหรือยังไอ้สัตว์แหมกูเงิดหลาย เออหาเงินเก็บไว้เลยมึงน่ะหุบปากไว้เนี่ยหาเงินไว้ซื้อข้าวให้ลูกกับเมียมึงแดกน่ะไอ้มดฮี ไอ้พี่ปอบตาสวด เหรอ อ๋อลืมมึงกิ๊กเดียวเลยเหรอมึงรู้แม่มึงเก่งจังเลยเนาะ เออ เหรอ อ๋อ มึงว่ามึงคนสุภาพจะโกรธจะแค้นอะไรมึงก็พูดเพราะไอ้ที่มึงด่าโคตรพ่อโคตรแม่กูล่ะเมื่อวานเนี้ยกูไม่ได้ใส่มึงนะเมื่อวานเนี้ยกูมาไม่ทันเออกูรู้จักหิวนอนง่วงนอนด้วยไม่ใช่มึงนี่ กลางคืนออกหากินหาล่านอนหลับไม่เป็น เออว่าเขากิ้งกอกกิ้งกือไปว่าเขาทำไมกิ้งกือมึงไอ้ไส้เดือน <laughs> ยิว ม่วนหลายพี่น้องคะจัดมันไปเจเปิ้ล Japlesaiha ผ้ามวนสิผ้าพี่น้องจัดมันจัดมัน จัดมันไปเลย เออสิตายเขาแต่ละมือนี่ <laughs> ถึกลุ่ม <laughs> นั่งหางับแทนผู้นั้นงับแทนผู้นี้ไปสวบแทนเขาดีนักสวบแทนเขาดีนักเห็นไหมสุดท้ายโดนลุมแก้ปัญหาไม่ได้มานั่งตา ตาตีตาลาน นั่งบอกให้ผู้นั้นบอกให้ผู้นี้บ่รู้ว่าเขาด่าเพิ่นก็หุมด่าเพิ่นโน่นนี่ <laughs> บอกมุดนี้ <laughs> เป็นจังใดมึง มึงรู้ตัวหรือเปล่าไอ้เนรคุณน่ะมันไม่เคยช่วยใครหรอกมึงไปนั่งด่าช่วยเขาไม่มีหรอกมึงมีปัญหาน่ะเขาไม่มานั่งด่าช่วยมึงหรอกแต่พวกกูนี่เป็นคนจริงของจริงของแท้เว้ยมีปัญหาอะไรด่าช่วยกันเพราะคนเขารักกันจริงไม่มีการเนรคุณเข้าใจไหมเขามีความรักที่จริงใจความรักบริสุทธิ์เข้าใจไหม ห่วงหาอาทรและช่วยเหลือกันไม่ใช่แม่งมีแต่รับอย่างเดียวเอาแต่เอาอย่างเดียวกูจะบอกให้มึงไปนั่งด่าแทนเขาสรรเสริญเขาน่ะเออสรรเสริญไปกูเห็นมึงโดนด่าตอนเนี้ยพวกกูรุมด่ามึงอยู่เนี่ยไม่เห็นมันออกมาด่าแทนมึงเลย <laughs> ประสบการณ์ยังไม่มีเดี๋ยวมึงก็มีเองนั่นแหละมึงจะได้รู้สึกไม่ต้องมาขอเข้ามาหากูนะเจ๊เปิ้ลสายฮาพาม่วน <laughs> มุดฮีขอมาอยู่ด้วยหน่อย <laughs> เออคิดได้แล้วเขาไม่เคยช่วยผมเลย <laughs> เดี๋ยวมึงก็รู้สึกว่าบักเน่แล้วกุนกับขี่ข้านั้นเป็นยังไง โอ๊ยบอกมาน้ำลายกูแตกยาวๆออกกูด่ามึงเสียแล้วกูจะไปหากินบักม่วงสมอยู่ <laughs> กูละเงิดหลาย เดี๋ยวมึงก็รู้ตัวของมึงเอง ว่าแต่กูสร้างกระแส สร้างกระแส ดูตัวเองซะก่อน สร้างไม่สร้างน่ะ บ้านก็ผ่อนหมดหรือยัง ฮะ รถดันขี่ไปก็สิฮ้าง รถแขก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  <laughs> ลูกก็ยังเด็กยังเล็กยังน้อย อย่ามาหาเว้าให้กู เบิ่งเจ้าของซะก่อน บักมุดฮี มีแต่คนมีศีลที่จะคุยกับผมได้ ศีลอีหยัง ศีลลูกหนึ่งนั่นบ่ค่ะ มองคนเป็นศพนั่นบ่ <laughs> พ่อถือกูด่า <laughs> อิ๊ว โอ้ย บรรยากาศก็ดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแน่ บรรยากาศเนี่ย เขาว่าเราเป็นมนุษย์ขยะ <laughs> นี่แหละมนุษย์ขยะ เห็นบ่ กูมันจน เห็นบ่นั่น ศิลปะทั้งนั้นเลย กูไม่ต้องฉาบ เพราะกูไม่อยากฉาบ มึงเข้าใจไหม กูเป็นคนง่ายๆ อยู่ง่าย อยู่สบาย กินง่าย อยู่สบาย มึงเข้าใจไหม ถ้าอย่างนั้นกูไม่ไปกางเต็นท์นอนอยู่ข้างถนน ได้เป็น 4-5 เดือน 6-7 เดือนหรอกจ้ะ จะบอกให้ ต่อให้กูมีพออยู่พอกิน กูก็ไม่ได้อวดจ้ะ จะบอกให้ <laughs> ข้าไปฟ้องเลย ไปฟ้องเลยว่า Japlesaiha พาม่วน จัดหนักจัดเต็ม ไอ้มุดฮี ไอ้ผีปอบ ไอ้ตาสวด ไอ้เขียดตาป้า ไอ้กระห่าง ไอ้ผีแวมไพร์ กูไม่รู้จะด่ามึงคำไหนแล้ว ของขึ้นบ่ อย่ามาขู่กู ไม่ต้องเอากฎหมายมาขู่กูหรอก เดี๋ยวพวกกูรุมมึงเองนั่นแหละ ด่าแม่งมาทุกวี่ทุกวัน โอ้โห <laughs> แหม กูด่าใครก็ได้ มุดฮีเยอะแยะ ทั่วโลก ถ้าเขาไม่มุดฮีกัน เขาก็ไม่ได้ลูกหรอกจ้ะ <laughs> มึงมาว่ากูหีเหม็นเหรอ <laughs> อิ๊ว แหม ของเมียมึงหอมตายเลยสิ ถ้าไม่ล้างสบู่ก็ไม่หอมเหมือนกันนั่นแหละ มึงไปเรียนใหม่ซะ หลักวิทยาศาสตร์ความจริงของโลกนะ ไอ้มุดฮี กูจะบอกให้ โอ้โห ฝากไว้เลยนะมึง กูจะด่าแม่ง ให้มึงเนี่ยละลายไปจากโลกใบนี้เลย มึงจะได้สำนึกในสมองมึงว่าไม่มีใครเขาช่วยมึงหรอก คนที่มึงไปอวยน่ะไม่มีทางมาด่าแทนมึงหรอก ไม่เหมือนพวกกู คนจริงใจเว้ย <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาซอยกันด่ามันเนาะพี่น้องค่ะ บักมุดฮีนี่ จัดเต็มจัดหนักไปเลยค่ะ เมื่อคืนมาไม่ทัน วันนี้ก็เลยเอาแบบว่าแบบนี้เลย มันจะได้เห็นกันไปเลยค่ะ แหม กูย้านมึงตายล่ะ จะใดก็ฝากติดตามช่อง Japlesaiha พาม่วนในพี่น้องค่ะ มื้อนี้เฮาก็สุดๆ ไปเลยค่ะ <laughs> บ๊ายบาย <laughs> ฝากกดแชร์ด้วยพี่น้องค่ะ กดติดตามนำเด้อค่ะเด้อ ดูคลิปให้จบด้วยนะคะ <laughs> มุฮิ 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 <laughs>